สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาล้างรากกุหลาบกันค่ะ คือช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ตกทุกวันเลยนะ กุหลาบที่เราเคยปลูกใส่กระถางใบใหญ่ๆไว้อะบางต้นเขาเริ่มมีอาการใบเหลืองใบร่วง แล้วก็มีเป็นราเป็นไดแบ็กด้วยนะคะ เราก็เลยจะถอนขึ้นมา แล้วก็เอามาล้างราก เอามาล้างตุ้มดินเหนียวออกค่ะ แล้วก็ลงปลูกใหม่ใส่กระถางที่มันใบเล็กลงกว่าเดิม วิธีการของเราก็ง่ายๆเลย คือเราจะขุดตุ้มรากเขาขึ้นมา ต้นไหนที่ขุดได้ก็ขุด ส่วนต้นไหนที่มันขุดยากนะคะ ส่วนมากเราก็จะดึงแบบถอนขึ้นมาเลย แต่ว่าสำหรับมือใหม่ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าหากทำไม่เป็นต้นอาจจะตายได้ สำหรับมือใหม่แนะนำให้เอียงกระถางแล้วก็ดันตรงก้นกระถางเขา เดี๋ยวเขาก็จะหลุดขึ้นมาค่ะ แต่ถ้าหากว่าดินแน่นดินแข็งเกินไปก็เอาไปแช่น้ำทั้งกระถางได้เลย ทีนี้เราจะมาล้างรากกุหลาบกันค่ะ สำหรับเราเราใช้วิธีการฉีดน้ำเข้าไปที่รากของเขาเลย คืออันเนี้ยฝนมันตกทุกวันเนาะ ตกจนดินชื้นมาก ตุ้มดินเหนียวมันก็เลยแตกออกหลุดออกได้ง่ายค่ะ เราจะฉีดน้ำแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเอามือสางดินออกนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยทำแล้วก็กลัวว่าทำแล้วตุ้มรากมันจะหลุดออกมาทั้งยวงก็ให้ใช้วิธีการเอาตุ้มรากตัวเนี้ยเอาไปแช่ในน้ำทิ้งไว้สักครึ่งวันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาทำให้ดินมันหลุดออกได้ง่าย หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าถามว่าทำไมต้องล้างตุ้มดินเหนียวออก ก็คือปกติอะเราจะปลูกกุหลาบอยู่2แบบ ก็คือปลูกลงไปทั้งตุ้มเลยค่ะ ออกมาจากถุงขาวเป็นรูปร่างยังไงก็ใส่ลงไปในกระถางรูปร่างนั้นเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะปลูกแบบล้างรากล้างตุ้มดินเหนียวแบบนี้ แล้วพอถึงช่วงหน้าฝนต้นที่เราไม่ได้ล้างตุ้มรากออก แล้วเอาไปปลูกใส่กระถางใหญ่ๆ มันค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราใบเหลืองใบร่วงเยอะมาก ก็เลยต้องขุดขึ้นมาล้างรากแล้วก็ปลูกใหม่ แต่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้จะเป็นทุกต้นนะคะ บางต้นที่เราไม่ได้ล้างตุ้มรากก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจจะเป็นที่สายพันธุ์ด้วยแหละเนาะ หลังจากล้างรากเสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่ไว้ในน้ำยาเร่งราก วันนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ RB ของอาจารย์เล ถ้าหากใครไม่มีจะใช้เป็น B1 B1 หรือว่าพวกน้ำยาเร่งรากอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีเลยจริงๆก็ไม่ต้องแช่ค่ะ หลังจากที่ล้างรากเสร็จแล้วก็เอาไปลงปลูกได้เลย แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่แช่พวกสารเร่งรากพวกนี้มันอาจจะทำให้ต้นเขาฟื้นได้ช้าสักหน่อยนึงนะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้สัก 1-2 ชั่วโมงก็เอาไปปลูกได้แล้วค่ะ วันนี้จะไม่ได้ปลูกให้ดูนะ แต่ว่าจะมีต้นที่ได้ทดลองล้างรากไปก่อนหน้านั้นแล้วเอามาให้ดูกันว่าหลังจากที่ล้างแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ลืมบอกไปถ้าหากใครมียากันเชื้อราจะเอามาลดหรือว่าพ่นให้เขาหลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วก็ได้นะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อราอีกทางหนึ่ง แต่สำหรับเราอ่ะเราไม่ได้ใช้ยากันเชื้อราเลยค่ะ คือปลูกไปถ้าหากรอดก็รอด ไม่รอดก็คือไม่รอด แต่ส่วนมากเท่าที่ล้างรากมานะคะ ก็รอดทุกต้นแหละส่วนต้นนี้ก็คือไมโลสที่เราขุดล้างรากไปเมื่อครั้งที่แล้วไม่มีเป็นคลิปให้ดูนะคะ แต่ว่าถ่ายเป็นรูปไว้ต้นนี้ตอนแรกอยู่ในกระถางขนาด 17 นิ้ว แล้วก็นี่ค่ะ ขุดขึ้นมาตัดแต่งเปลี่ยนดินใส่กระถางแค่ 10 นิ้วเท่านั้น หลังจากที่ปลูกไปได้สักระยะหนึ่งเห็นไหมคะนี่เขาเริ่มแตกกิ่งแตกใบใหม่แล้วนะข้อควรระวังหลังจากที่ล้างรากเสร็จแล้วก็คืออย่าเอาเขาไปตั้งในที่ที่โดนแดดจัดๆหรือว่าโดนแดดในช่วงเที่ยงๆนะเพราะว่ารากเขายังอ่อนแอยังดูดน้ำไปเลี้ยงใบได้ไม่ดีเดี๋ยวใบเขาจะไหม้ได้เห็นไหมคะอันเนี้ยใบเขาเริ่มแตกออกมาสวยละแล้วก็แทบจะไม่เป็นเชื้อราเลยนะไม่เหมือนกับตอนที่ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆเลยแต่ว่าอันเนี้ยยอดเขายังไม่ยืดเท่าที่ควรน่าจะเป็นเพราะว่าพลังงานหรือว่าสารอาหารภายในลำต้นเขาน่าจะเหลือน้อยแล้วก็เลยทำให้เขาแตกยอดออกมาสั้นๆแล้วก็เป็นดอกเลยวิธีการแก้ไขก็ง่ายๆค่ะถ้าหากเขาเป็นดอกแบบนี้เราก็เด็ดดอกทิ้งไปเลยอย่าเก็บดอกไว้นะคะเด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวยอดที่แตกออกมารอบใหม่เขาจะเริ่มยืดสวยขึ้นคลิปนี้ก็เอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะใครที่เคยล้างรากแล้วผลเป็นยังไงก็ลองมาคุยกันได้นะขอบคุณที่เข้ามาดูกันค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ